ในวันนี้ผมจะต้องมาช่วยเหลือพี่แป้งซีบิงจาก Poppy Playtime สี่เพราะว่าเหตุการณ์นี้ เดี๋ยวนะ แล้วนั่นเป็นประตู portal อะไรกันล่ะเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะเฮ้ยผมจำได้ว่าผมใช้ทำการมี mod อัด replay mod ไว้ ผมขอไปแอบดูก่อนแล้วกันนะครับว่าใครมาสร้างประตูตรงนี้ไว้ละเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันใช่โดอี้จาก Poppy Playtime หรือเปล่าเนี่ย ซึ่งกำลังพาพี่แป้งเข้าไป ในประตู portal อันนั้นนะพวกคุณเห็นป่ะมันคือประตู portal เข้าไปในโลกของ Poppy Playtime หรออย่าบอกนะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วจะไปโผล่ที่โรงงานนะแล้วพี่แป้งก็เข้าไปแล้ว โอ้โห my god เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าผมจะต้องไปช่วยพี่แป้งข้างในนั้นนะและถ้าใครคิดว่าจินจะสามารถช่วยพี่แป้งได้อย่างแน่นอนเขียนหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ และที่สำคัญพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กันมาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วไปดูกันเลย โอเคมาถึงเวลาของเราแล้วที่เราจะต้องไปช่วยพี่แป้งซีบิงจาก Poppy Playtime มาโอ้น่ากลัวมากเลยเนี่ยโอเค ผมจะเข้าไปแล้วนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดพวกคุณพร้อมแล้วกดไลค์มาภายในสามวิข้างหน้าสาม สอง หนึ่งกดไลค์มาแล้วเข้าไปกันเลย let's go โอเคโอเคโอเคว้าไปกำลังว้าไปกำลังว้าไป อ๋อ อ๋อนี่อย่าบอกนะว่า เราเข้ามาในโรงงานของ Poppy Playtime แล้ว เมื่อกี้ใครเดี๋ยวโอ้มันคือพี่แป้งซีบิงเหรอเนี่ยโอเค ซึ่งพี่แป้งซีบิงเหมือนกับว่าเราสองคนจะเข้ามาติดอยู่ข้างในโรงงานของ Poppy Playtime แล้วนะดูสิโคตรใหญ่เลยอะแล้วทางออกมันจะอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ยถ้าเกิดพวกคุณรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกจินหน่อยนะครับเพราะว่าจินยังหาทางออกไม่เจอเลย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ปะแล้วเอ่อลองกระโดดไปตรงนี้ดูฮึบมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเป็นโซนเก็บของใช่ปะแล้วอุ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมันคือบล็อกอะไรอ่ะมันเป็นเหมือน target block เลยอ่ะเราสามารถยิงได้ปะอุ้ยเราสามารถยิงได้แล้วถ้าเกิดเรายิงแล้วใช่ปะเราก็ได้เป็น emerald block ออกมา ซึ่ง emerald block นี้มันสามารถเอาไปทำอะไรได้นะพี่แป้งเอาไปคนละบล็อกเอาไปคนละบล็อกเอ้าพี่แป้งมีแล้วเหรอเนี่ยโอเคจินเก็บเองก็ได้มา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 จินคิดว่านะ emerald block ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเอาไปใส่ตรงสักอย่างหนึ่งแถวนี้นะครับซึ่งจินก็คิดว่า เอ้ยนี่ไง อาจจะใส่ตรงประตู โอเค ใส่ตรงประตูแล้วมันก็เปิดออกมาแล้วว่าซึ่งห้องตรงนี้มันมีสองห้องอ่ะพวกคุณคิดว่าไปห้องไหนก่อนดีคอมเมนต์มานะครับระหว่างห้องซ้ายกับห้องขวาคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยจึงคิดว่าเรามาห้องฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับซึ่งเข้าไปแล้วก็มีของในกล่องอะไรให้เราไหมเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะไม่มีของอะไรให้เราเลยนะแล้วตรงนี้ก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้งั้นเอ้ยมีคันโยกอยู่ โยกอะไรได้เนี่ยเปิดประตูเหรอโอเคช่างมันเถอะเราไปห้องในโอเคตรงนี้มันคือถ้ำใช่ปะซึ่งในถ้ำนี้โอ้บรรยากาศน่ากลัวมากเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคตรงนี้ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีอ้าวไม่มีไม่มีอะไรดีว่ะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีหรอแล้วเราก็เข้ามาเที่ยว เราเข้ามาที่ไหนแล้วเนี่ยมันคือทางไปต่อของอีกถ้ำหรอโอ้ my god แล้วฝั่งนี้ก็มีประตูให้เราเข้าไปนะครับซึ่งประตูก็ติดห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะงั้นพี่แป้งตามจินมาเดี๋ยวจินพาไปทางออกเอ้าแล้วทางออกอยู่ไหนวะเนี่ยเอ่ออาจจะไม่ใช่ทางนี้งั้นเรากลับไปได้ปะกลับไปได้ปะกลับไปได้ปะเนี่ยโอเคเหมือนกับว่าจะกลับไปได้นะครับแล้วก็มาโผล่ที่ อ๋อโอ้ นี่ใช่ปะนี่คือทางไปต่อโอเคพี่แป้งตามมาเร็ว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 จินจะพาพี่ออกไปจากที่ให้ได้แล้วจินจะผ่านไปได้ยังไงวะเนี่ยเออขึ้นไปทางไหนเนี่ยทางนี้หรอก็ไม่ใช่แล้วจะไปทางไหนอ่ะเอ้าพี่แป้งไปตรงนู้นแล้วหรอดูเหมือนกับว่าอ๋อมันจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มี target บอกให้ยิงแล้วยิงไปเลยโอ้โหซึ่งสามารถข้ามมาได้เอาแต่พี่แป้งไม่ยิงมาเลยเหรอเนี่ยแต่ช่างมันเถอะตามมาตามมาตามมาตรงนี้ก็โอเคมีทางต่อไป let's go ซึ่งจะไปโผล่ที่ save ฮะ save save คืออะไรอ่ะอ๋อจุด save หรอซึ่งทางนี้เหมือนกับว่าจะไปในคุกนะครับแล้วก็ จะเข้าไปยังไงอ่ะเอ่อทางนี้หรอโอเคซึ่งตรงนี้เป็น checkpoint แรกมี target บอกให้ยิงแล้วยิงไป โอ้ my god ยิงไปแล้วว่าโผล่ที่โรงงานเลยอะแล้วตรงนี้มีห้องอะไรปะเนี่ยจากที่จินดูนะครับมันก็ไม่ได้มีของอะไรสงสัยเราจะต้องมาสำรวจข้างในดีแล้วเนี่ยโอ้โหโครงกระดูกเต็มเลยอะโคตรน่ากลัวเลยพี่แป้งโอ้ my god ดูสิมันเป็นโรงงานแบบเหมือนกับว่าสร้างตุ๊กตาไอตัวโดอี้อะไรแบบนี้เลยนะโคตรน่ากลัวเลยอะโอเคเข้ามาตามมาตามมาพี่แป้งตามมาเหมือนกับว่าเราจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้ปะเนี่ยขึ้นไม่ได้ใช่ปะเราจะต้องไปข้างในนี้นะครับตรงนี้มีประตูด้วยเปิดได้ปะเนี่ย เอ่อเอ่อเปิดไม่ได้แล้วได้บล็อกอะไรก็ไม่รู้มาด้วยโอเคช่างเถอะเรามาตรงนี้กันต่อเลยละกันไหนอะพี่แป้งขึ้นมาเอาพี่แป้งหายไปไหนอะพี่แป้งขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วพี่แป้งเอาพี่แป้งไม่มีที่ยิงเหรอเดี๋ยวจินยิงให้แล้วกันเอาลอยมาลอยมาลอยมา เรียบร้อยโอเคเรามาตรงนี้กันต่อซึ่ง จะสามารถลอยได้ ฮึบ โอเคเอา พี่แป้งตกอีกแล้วเหรอเนี่ยยิงให้แล้วลอยขึ้นมาซึ่งห้องฝั่งนี้ อ๋อโอ้ มันมีโครงกระดูกซึ่งในนั้นมีหนังสือให้เราเขียนด้วยแล้วมันเขียนภาษาอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกช่างมันเถอะเราลองมาดูตรงนี้ซิว่ามีอะไรให้เราสำรวจบ้างนะครับโอ้โหข้างล่างนี้มีเป็นท่ออะไรด้วยเนี่ยเออเหมือนกับว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับเราอาจจะต้องขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็เป็นฝั่งนี้ใช่ปะแล้วก็ขึ้นมาข้างในนี้ซึ่งจะมีเป็น คันโยกโอเค เอาคันโยกไปโยกประตูตรงนี้ใช่ปะแล้วก็เปิดออกมาเรียบร้อยเราได้เป็นเอ่ ออ๋อเอาบล็อกเอาวางตรงนี้เหรอหรือโยนไปอ่ะแล้วไงต่ออ่ะพี่แป้งพี่แป้งลองวางดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าอ่ะลองวางดูแล้วไงต่ออ่ะเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าตรงนี้จะมี target ให้ยิงถ้าเกิดเรายิงแล้วเราก็ได้คันโยกมาแล้วเราบล็อกไปวางทำไมวะเนี่ยทุบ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  โอ้โห my god เราดีทุบเสร็จไปเนี่ยหลังจากที่เราทุบเสร็จนะครับก็วางคันโยกไปแล้วไงต่ออ่ะเอา เอา เอา เดี๋ยวพี่แป้งหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวลองวางอีกทีหนึ่งได้ปะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอาเดี๋ยวนะคันโยกมันต้องเอาไปทำอะไรกันแน่นะเนี่ย เอ่อ ไหนตามตามพี่แป้งไปสิเผื่อพี่พี่แป้งจะรู้ทางออก ต้องวางคันโยกตรงนี้เหรอพี่แป้งลองวางดูสิ ก็ไม่ได้ งั้นผมเอาลองเอาคันโยกมาวางตรงนี้ดูนะครับ ลองเปิดดูแล้วก็ โอ้ my god ประตูนี้โผล่มาแล้ว เข้าไปเร็ว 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 แล้วก็ เราจะมาโผล่ที่ โอ้โอ้โอ้แล้วเรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยติดกับพี่แป้ง โอ้โอ้ my god จอสั่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห จอโคตรสั่นเลยอะโอ้ my god อ่าโอ้ my god แล้วเราก็ถูกเข้ามาที่ไหนวะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็มีเหมือนกับว่าที่ให้วางคันโยกเหรอ ลองวางไปแล้ว โอ้โอ้เราก็จะโผล่ที่ห้อง โอ้โห มันคือห้องอะไรวะเนี่ย แต่ว่าช่างมันเถอะ เราลองดูสำรวจรอบๆดูก็ยังไม่มีอะไรนะครับ โอเค เราเข้าไปข้างในนี้ซึ่งมีให้เราโหลดลงไป แล้ว โอ้ มี target block ยิง ลองยิงดู ยิงจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ยิงได้ปะเนี่ยเอ่อยังไม่รู้เหมือนกันลองเข้าไปข้างในดูซิว่าเราสามารถยิงได้หรือเปล่า ก็ ไม่เห็นมีอะไรเหมือนกับว่าเราจะต้องยิงจริงๆด้วยนะครับ แต่ว่าผมยิงไม่โดนอ่ะ เออโอเคโอเค ขอกินก่อนแล้วก็ลองยิงอีกรอบดู เอานี่ไง เอามันเปิดแล้วเหรอประตูอะนี่ไงเราสามารถเข้ามาข้างในห้องนี้ก็ หรือว่าเราอาจจะต้องไปเข้าไปข้างในนั้นดูอีกรอบนึงว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เรายิงโดนแล้วนะครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแป้งอยู่ไหนเนี่ยพี่แป้งไม่ตามมาล่ะ เอาเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมลองยิงอันนี้ดูประตูมันก็เปิดมาฝั่งนี้ แล้วเอาตรงนู้นก็มีบล็อกให้ยิงเหมือนกันนะครับ ลองยิงดูซิว่ามันจะเปิดอะไรอะซึ่งประตูข้างๆตรงนี้มันก็เปิด โอ เค เราขึ้นไปข้างบนกันเลย let's go ในกล่องก็ไม่น่ามีของอะไรใช่ปะโอเคเหมือนกับว่าในกล่องก็ไม่มีของอะไรให้เราสำรวจนะครับ เราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้มันคือห้องอะไรวะเนี่ย มันคือโอ้มีรหัสด้วยเหรอ รหัสหนึ่งพวกคุณช่วยจำหน่อยนะครับว่ารหัสมันคืออะไรบ้างเนี่ยจินจำไม่หมดหรอกคนเดียวเนี่ย โอ้ my god โคตรเยอะเลยอะซึ่งทางนี้มันดูเหมือนกับว่าไม่มีให้เราไปต่อนะครับเนี่ยขอลองดูรอบๆบริเวณนี้ดูซิว่ามีอะไรให้เราสำรวจบ้างหรือเปล่า ซึ่งโอ้เดี๋ยวนะมันเหมือนกับทางแรกที่เราเพิ่งมาเลยนี่ว่าใช่ปะเออว่าเออว่าจริงด้วยจริงด้วยตรงนี้ก็มีห้องเหมือนกัน แล้วก็มันคือทางที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็มีห้องให้เราเข้าไปสำรวจเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันคือ ห้องอะไรกันล่ะเนี่ย นี่นะครับ มีแท่นให้เรายิงอีกแล้ว ยิงไปฮึบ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 มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเหมือนกับว่ามีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เราลองเข้ามาสำรวจข้างในห้องนี้ดูซิว่า โอ้ โอ้พี่แป้งพี่แป้งอยู่ไหนเนี่ย โอเคโอเคพี่แป้งอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งห้องนี้มันเหมือนเป็นห้องฆาตกรรมอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะดูสิมีเลือดเต็มพื้นเลยแล้วทางมันก็เหมือนกับว่าจะนำพาเราเข้ามาที่ห้องตรงนี้แล้วก็ทำให้เราได้คันโยกมาโอเคแล้วเราก็อาจจะเอาคันโยกอันนี้ใช่ปะไปเปิดตรงไอ้จุดตรงเมื่อกี้ที่มันมีให้เรายิงอ่ะก็คือตรงนี้เว้ยเราเอาคันโยกวางตรงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะประตูเปิดเหรอหรือว่าอะไรอ่ะเออก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะไหนลองสำรวจดูรอบๆอ๋อโอ้ ห้องนี้มีเทียนอยู่ด้วยเดี๋ยวนะแล้วเราจะเอาเทียนไปทำไปตรงไหนอ่ะอ๋อโอ้ดูเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องเทียนแล้วมันกับเหมือนกับว่าเราต้องมาทางนี้ใช่ปะโอ้จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยทางนี้มันก็จะนำพาเรามาที่ห้องใหม่แล้วมันคือห้องเหมือนกับว่าโหมีสองชั้นเหรอเนี่ยโอ้โอเคโอเคเราต้องลอดมาทางนี้ใช่ปะแล้วก็ โอ้โอ้เราจะมาโผล่ที่นี่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีทางให้เราลงไปด้วยอะเราควรลงไปดีไหมเนี่ยโอเคช่างมันเถอะเราลงมาแล้วนะครับโอเคขอสำรวจรอบๆก่อนนะกันนะครับว่าห้องนี้มีอะไรให้เราสำรวจบ้างอะไปเร็วไปเร็วไปเร็วลงไปกันเลยดีกว่าไปดีกว่าโอ้โอ้ แล้วก็ห้องนี้มีคันโยกอีกแล้วนะครับซึ่งคันโยกนี้เราจะเอาไปทำอะไรได้ที่ไหนอ่ะขอลองเดินรอบๆดูโอเคตรงนี้เหมือนกับว่าเราต้องลอดไปใช่ปะแล้วก็จะโผล่ที่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไงมีเป็นที่ให้เราวางคันโยกประตูนี้ก็จะเปิดแล้วก็จะขึ้นมาชั้นตรง อ๋อ เดี๋ยวนะนี่มันคือห้องนี้เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยซึ่งดูเหมือนกับว่ามันมีเป้าให้เราชี้กดปุ่มนะครับแล้วก็ กระจกมันจะเปิดออกมา โอเคเราเข้าไปข้างในนี้แล้วก็มีที่ให้เรายิงแล้วก็จะบินขึ้นไปมาเร็วมาเร็วพี่แป้งมาเร็วมาเร็วโอเคเรียบร้อย แล้วก็ มาข้างในห้องตรงนี้ต่อนะครับ โหมันยากมากเลยเนี่ยห้องอะไรกันล่ะเนี่ยสับสนไปหมดเลยแล้วก็มีให้เรายิงขึ้นไปอีกไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่แป้งมามามาแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะต้องรอดไปใช่ปะ โห เนี่ยลอดช่องแอร์มาที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้โห โอ้โคตรเล็กเลยช่องอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะพี่แป้งตามมาอยู่หรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนกับว่าพี่แป้งจะตามมาไหมเนี่ยสักมาเถอะเรานำไปก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคโอเค แล้วก็ห้องมันก็จะพาเรามาที่ chapter ใหม่โอเค ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมีอะไรให้เราสำรวจบ้างที่นี่ก็โอเคมีทางให้เราไปต่อตรงนี้นะครับซึ่งห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรงั้นเราไปห้องนี้ดูซิว่าโอ้โอ้ จอมืดแล้วก็มีให้เรายิงเหรอยิงแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ่ะลองยิงดูมันเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยอ่าอาจจะต้องรออุ้ยประตูปิดด้วยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกระจกมันแตกเหรอหรืออะไรอะเราจะต้องยิงตรงนี้ใช่ปะเหมือนกับว่าจะต้องรอมันพูดจบก่อนนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะผมลองยิงใหม่ดูแล้วก็ได้คันโยกมาซึ่งคันโยกก็เปิดประตูได้ปะเนี่ยโอ้คันโยกสามารถเปิดประตูได้แล้วก็ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยเอาเดี๋ยวนะประตูนี้ไม่สามารถเปิดได้เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเราต้องกลับไปยิงคันโยกอีกรอบนึงอะโอเคเดี๋ยวขอกลับไปยิงอีกรอบนึงนะครับมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาคันโยกมาโอเคแล้วคันโยกมาสองอันแล้วก็ดูซิว่าประตูมันเปิดหรือเปล่าโอ้ my god นี่มันห้องอะไรกันล่ะเนี่ยแล้วก็ข้างในนี้ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะตรงนี้มันเหมือนกับว่ามีทางบังอยู่อย่างนั้นเหรอเราจะต้องเปิดอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะลองกลับเข้าไปดูในห้องนี้อีกรอบหนึ่งสิว่าโอ้เราสามารถลอดเข้าไปข้างในห้องนี้ได้ โอ้ห้องอะไรกันละเนี่ยโคตรใหญ่เลยอะไปฟิวเหมือนเขาวงกตเอ้าเรากลับมาที่เดิมอะไรวะต้องไปทางนี้เหรออ๋อต้องลอดไปโหพี่แป้งแล้วก็เอ่ออุ้ยข้างบนนี้มีที่ให้เรายิงด้วยซึ่งถ้าเกิดเรายิงแล้วเราก็จะลอยได้ใช่ปะเราก็จะต้องลอยมาตรงนี้นะครับ โอ้ยติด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 โอเคมุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไปแล้วก็โอ้โหลอดช่องช่องแอร์อีกแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ชอบเลยช่องมันเล็กนิดเดียวแล้วก็ตกลงไปตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ลอดไปอีกโอ้โหทางโคตรลึกเลยโอ้โหพี่แป้งบูทเหรอ โอเคบูทมาบูทมาบูทมาเร็ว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 แล้วก็จะมาโผล่ที่ ห้องอะไรกันอีกแล้วล่ะเนี่ยเขาวงกตอ่ะเฮ้ยแล้วก็มีบล็อกให้เราหยิบด้วยนะครับโอเคหยิบมาหยิบมาแล้วก็ประตูเปิดได้ปะประตูเปิดไม่ได้งั้นเราคงอาจจะต้องไปที่สักที่หนึ่งนะครับที่เราโอเคอาจจะเป็นทางนี้ใช่ปะแล้วก็ลอดช่องอีกแล้วเหรอโอเคลอดไปก็ได้หลังจากที่เราลอดช่องมาแล้วก็โผล่ที่ห้องอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้โหทางโคตรซับซ้อนเลยงงไปหมดแล้วแล้วก็โอ้โหต้องลอดไปอีกแล้วเหรอวะเนี่ยโอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็วฮะ นี่เรากลับมาที่เดิมเหรอเดี๋ยวนะเรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเราจะต้องไปทางอื่นเหรอที่ไม่ใช่ทางเมื่อกี้อะไหนรอบนี้เรามาลองไปทางนี้ดูครับซึ่งเหมือนกับว่าจะเป็นทางที่เราจะต้องลอดช่องไปทางใหม่อย่างนั้นเหรอแล้วก็ โอเค โอ้ นี่เรามาโผล่ที่บ้านแล้วจริงๆด้วยโอเคเฟียวเฟียวเฟียวซึ่งโอ้โหทางมันคือห้อง แลบเหมือนเป็นห้องแลบเลยอะใช่ปะแล้วก็โอ้โห ทางโคตรเยอะเลยอะเอานี่มันทางวนใช่ปะเราอาจจะต้องไปทางสักที่หนึ่งนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นห้องนี้แหละแล้วก็เปิดเข้าไปเอาเปิดไม่ได้เลยต้องไปทางไหนอะจากที่ผมไปสำรวจมารอบๆนะครับมันก็ดูเหมือนกับว่าเราจะต้องไปทางนี้เลยอ่ะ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 อันนี้เราสามารถเปิดประตูได้เหรอเนี่ยแล้วก็ข้างล่างนี้โอ้ นี่เราถูกวาร์ปมาที่ไหนเอาแล้วพี่แป้งโอเค เราถูกวาร์ปมาที่ไหนแล้วล่ะเนี่ยไหนผมลองดูรอบๆดูซิว่าห้องนี้มันมีอะไรบ้างล่ะเนี่ยแล้วก็โอเคมีที่เรายิงอยู่ใช่ปะแล้วเราก็จะลอยขึ้นมาข้างบนนี้นะครับเปิดประตูเข้าไปกันเลยดีกว่าดูซิว่าข้างในประตูนี้จะมีอะไรให้เราเข้าไปสำรวจบ้างมีกระดาษด้วยหรอเก็บกระดาษมาเก็บกระดาษมากระดาษทำอะไรได้ไม่รู้ว่าจะเก็บมาก่อนนะครับแล้วก็ห้องนี้ยังไปไม่ได้ใช่ปะแล้วก็มาตามทางนี้เลยแล้วกัน โอ้ โอ้โหทำไมทางมันงงอะไรขนาดนี้เนี่ยแล้วโอเคเราผ่านมาแล้วตรง save นะครับ แล้วก็อาจจะต้องไปทางไหนสักที่หนึ่งต่อน่าจะเป็นทางโอ้ไม่ใช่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 แล้วเราก็มาทางนี้ซึ่งโอ้ my god เป็นทางที่นำพาเรามาสู่ในถ้ำอีกแล้วอะโอเคเราอาจจะต้องเข้าไปในทางนี้ใช่ปะแล้วก็ลอดผ่านช่องนี้มากระโดดกระโดดกระโดดไปเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่ นี่มันคือห้องอะไรกันล่ะเนี่ยมีครับมีปุ่มให้วางคันโยกอยู่โอเค วางคันโยกแล้วก็เสร็จปุ๊บยังไงต่ออาจจะต้องขึ้นไปข้างบนเหรอโอเคขึ้นไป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 หลังจากที่เราขึ้นมานะครับตรงนี้มีปุ่มให้เรากดอยู่ซึ่งถ้ากดแล้วเราก็ได้คันโยกมาเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วก็ ต้องไปตรงไหนต่ออ่ะเออไม่แน่ใจเลยเรากลับไปที่เดิมดีกว่าเดี๋ยวนะตรงนี้มีให้วางคันโยกสองอันแล้วใครเอาวางอีกอันหนึ่งเนี่ยพี่แป้งมาวางเหรอซึ่งทางมันก็จะสามารถทำให้เราไปไปไหนต่อได้อ่ะเนี่ยลองเข้าประตูนี้มาดูซิว่ามันจะพาเราไปไหน เอ่อโอ้ยแล้วก็โอ้โห นี่มันทางอะไรเนี่ยลองลองเดินไปดูแล้วกันก็ก็โอเคโอเคอาจจะต้องไปทางนี้ใช่ปะมุดท่อไปมุดท่อไปเสร็จปุ๊บก็ลอดช่องมาตรงนี้โอเคโอเคผมว่าเราใกล้หาทางออกเจอนะครับคุณคิดว่าผมกับพี่แป้งเนี่ยจะสามารถออกจากที่นี่ได้ไหมเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับระหว่างออกได้กับออกไม่ได้ซึ่งผมมั่นใจมากว่าเราสามารถออกไปได้อย่างแน่นอนนี่ไงเราใกล้ถึงทางออกแล้วใช่ปะเนี่ยเออโอเคโอเคมาเร็ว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 แล้วก็ตรงนี้มีเป็นให้เราวางอะไรอะ emerald เหรอเฮ้ยนี่ไงมีให้เรายิงอยู่ เสร็จปุ๊บก็ emerald มาวางจากนั้นเราก็จะอาจจะเจอทางออกแล้วปะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนนี่ปะนี่ปะนี่ปะเรียบร้อย หยิบทองมาแล้วจากนั้นก็ลอดมาตรงนี้ ซึ่งมันคือทางโอ้โห มันคือทางอะไรวะเนี่ย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองเดินสำรวจรอบๆดูนะครับ โอ้โห มีทางเลือดเต็มเลยอะแล้วก็มีคันโยกไหนลองเอาคันโยกกลับไปที่ข้างนอกดูซิว่าข้างนอกนี้จะมีที่ให้เราโยกหรือเปล่าโอ้โหนี่ไงที่โยกคันโยกเรียบร้อยแล้วผ่านแล้วโอ้โห